การสวดมนต์ของคณะสงฆ์เพื่อถวาย พระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ได้จัดเดือนละ2 ครั้ง 1 ครั้งทุกวันที่ 5 ของเดือน เป็น เรื่องของมหาเถรสมาคมกับคณะสงฆ์ ทางฝ่ายธรรมยุตมหานิกายจะไปสวดมนต์ร่วมกัน สำหรับคณะสงฆ์กรุงเทพมหานครฝ่ายมหานิกายโดยพระเดชพระคุณ เจ้าคณะกรุงเทพมหานคร พระพรหมดิลกท่านได้ปรารภว่า ควรจักถวายเป็นพระพรชัยมงคลและ ถวายเป็นพระราชกุศลณที่นี้เลย จึงได้นำเรื่องขออนุญาตจากโรงพยาบาลศิริราช ขอใช้ห้องประชุมห้องใดห้องหนึ่งณช่วงนั้นๆแล้วก็ขอให้คณะสงฆ์ส่ง พระสงฆ์มาวันละ10 รูปนะท่านคุณรอง วันละ10 รูป นะ ท่านนี้เพื่อห้องประชุมจะได้พอสมควร การสวดถวายพระกุศลนั้นเป็นเรื่องสำคัญอย่างไรพระเดชพระคุณจะได้ปรารภ วันนี้มีการถ่ายทำ เพื่อจะบันทึกโทรทัศน์ของช่อง 11 NBT ไปออกรายการธรรมรสธรรมรัตน์ เราออกครั้งละ55 นาที ตี 4:30 ถึงตี 5:30 วันอังคารกับวันศุกร์ แล้วก็ส่งเทปบันทึกเสียงซึ่งตัดต่อแล้วเนี่ยนะครับไปออก Global Network ทั่วโลก ท่านนี้เพื่อให้คณะสงฆ์ได้สวดมนต์กับพวกเราด้วย คือพวกเราต้องเห็นใจพระต่างจังหวัดนะครับท่านไม่รู้จะสวดบทอะไรอ่ะ ท่านไม่รู้หรอกครับว่าท่านจะสวดบทอะไรบ้าง ท่านก็จะรู้ธรรมจักรอ่ะก็ไม่ครบเท่าไหร่16 ชั้นฟ้า ท่านสวดโพชฌงคปริตก็เป็นโพชฌงค์ย่อ แต่เราสวดโพชฌงคปริตเต็มมหากัสสปะมหาจุนทะมหาโมคคัลลานะเขาเรียก สามพานเต็มสูตร ท่านนี้เพื่อจะให้พระปริตซึ่งเรียกว่าโพชฌงคปริตนี้ ได้รักษาอาการพระประชวรของทั้งสองพระองค์ แล้วก็จากกรุงเทพมหานครท่านก็มีปรารภ ที่เดิมทีเดียวที่วัดพระแก้วก็ไม่ได้ให้พระไปสวดใช่ไหมครับที่แล้วเท่าไหร่นะวัดละ
ครั้งแล้วเขตละ100ก็3,700
เขตละ100 3,700ก็เป็นครั้งแรกที่พระสงฆ์มากแล้วก็เราเกิดข้ออะไร ข้อบกพร่องว่าไม่รู้จะไปนั่งเขตไหน คราวนี้ก็เลยบอกท่านเจ้าหน้ารองว่า ท่านเจ้าหน้ารองกรุงเทพมหานครวัดสุวรรณารามควรจะทำป้ายติดเป็นเขตๆไป แล้วก็เอาบัญชีที่เซ็นเนี่ยให้เจ้าหน้าเขตไปเซ็นที่นั่นใช่ไหม ก็จะได้เป็นส่วนๆไป อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ให้คณะสงฆ์เราเกิดความดีงามเพราะกรุงเทพเป็นกำลังใหญ่ ส่วนพระใหม่ที่มาสวดในวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสของพระนวกะนะครับ ที่ได้มีโอกาสสวด ถวายเป็นพระพรชัยมงคลก็ขอให้ตั้งใจทุกรูปนะฮะ ผมคิดว่าตั้งใจทุกรูปอย่างแรกที่สุดก็ขอให้ปิดเครื่องมือสื่อสารซะก่อนกรุณาปิดนะครับ อย่าได้รับแม้มันจะสั่นก็ไม่ต้องสั่นแล้วครับตั้งใจให้ดีฮะตั้งใจให้ดี ถ้าเครื่องมือสื่อสารเราดังขึ้นแล้วเราไปรับเนี่ย มันก็เสียสมณะสารูปแล้วตอนนี้เขาก็มีปัญหาเรื่องโซเชียลเน็ตเวิร์ก ที่ไปหาพระกับฆราวาสทะเลาะกัน เพราะนั้นก็ขอให้พวกเราเข้าใจตามนี้ว่า ต้องตั้งใจแล้วก็เดี๋ยวพอเริ่ม สวดมนต์เนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่สำนักราชวัง จะมาเก็บภาพของพวกเราไปนะ แล้วก็ภาพทั้งหมดนั้นก็คงไปถวายรายงานและการบันทึก ก็จะส่งอนุโมทนา ใน ชัยมงคลที่เราถวายท่าน การทำกิจกรรมที่คณะสงฆ์กรุงเทพมหานครได้จัดขึ้นก็จะมี ประโยชน์ต่อประชาชน ยิ่งใกล้วันเฉลิมพระชนมพรรษา แล้วก็เดือนหน้าก็วันที่5ใช่ไหมท่านคุณ วันที่5ก็คงถือคำสั่งเหมือนเดิมนะฮะ เจ้าหน้าเขตรูปใดมาที่นี่เจ้าคณะแขวงก็ ใช้คำสั่งเหมือนเดิม ว่าเราจัดพระไปเท่านั้น ส่วนการจัดระเบียบก็ จะให้เจ้าคณะรอง ปรึกษาพระเดชพระคุณเจ้าคณะกรุงเทพ จัดการให้เรียบร้อยที่มาที่หลังถ้าเต็มนะครับขึ้นชั้นบนนะฮะ ชั้นบนจะมีอัฒจันทร์ชั้นบนนะครับ ลองนั่งให้เต็มตรงนี้ก่อนแล้วใครลองอำนวยการหน่อยสิพระที่มาเป็นระดับเลขาเขตใดเขตหนึ่งก็ได้ครับลองดูพระใหม่หน่อย อาจจะเลยสัก5 นาทีก็ไม่เป็นไรนะฮะ เพราะเราไม่ได้ถ่ายทอดสด แล้วรถมันก็ติดอยู่ตรงนี้นะฮะผมก็มามันก็ถูกแล้วครับ เพราะเราเปลี่ยนที่เรื่อยๆไงตามความเหมาะสม เราสักพักหนึ่งแล้วก็ทางในการนี้ก็ มี ศาสตราจารย์นายแพทย์พานุพันธ์เชิญท่านศาสตราจารย์นายแพทย์พานุพันธ์ลุกขึ้นไหว้พระหน่อยเสียลุกขึ้นแนะนำหันหน้าไปทางนู้นหน่อยนะฮะ พระคุณเจ้านะฮะดูว่านี่คือท่านศาสตราจารย์นายแพทย์พานุพันธ์ทรงเจริญหัวหน้าภาควิชาศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิกและกายภาพบำบัดคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ซึ่งท่านชำนาญเรื่องการต่อเส้น ถ้าใครมือขาดมีปัญหาเรื่องเส้นผ่าแล้วท่านก็จะต่อได้ ท่านที่สองศาสตราจารย์นายแพทย์สุรินทร์ธนพิพัฒน์ธนสิริ นี่ก็เรียกหมอสุรินทร์เป็นอดีตผอ.โรงพยาบาลศิริราช แล้วก็ท่านกินเจนะฮะท่านกินเจตลอดชีวิตของท่านระยะหลังๆเนี่ย แล้วก็คนนี้ที่ต่อสู้กับน้ำท่วมปีนั้นใช่ไหม ปี54นะฮะ ผมก็เลยส่งปูนจาก TPI มาช่วยกับท่านนะฮะ ก็ทำให้ศิริราชน้ำไม่ท่วมไม่เช่นนั้นและเครื่องมือเสียหายหมด วันนี้สองท่านจะมาเป็นผู้แทนของศิริราช ในการอำนวยความสะดวก แล้วก็ถ้าพระคุณเจ้ามีอะไรเกี่ยวกับเรื่องกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทใช่ไหมหมอ มันทับเส้นประสาทหรืออะไรต่ออะไรเนี่ยฮะ ก็ติดต่อผมมาก็ได้ครับติดต่อผมมาก็ได้ขอพบนายแพทย์สุรินทร์แต่ท่านจะออกตรวจวันอังคารใช่ไหม ถ้ามีปัญหาเรื่องเส้นล็อกเส้นอะไรจะต้องผ่าตัดยึดใช่ไหม ท่าน หมอพนุพันธ์จัดการให้ได้ใช่ไหม แต่ถ้าฟันกันมือขาดไม่ได้นะครับ <laughs> ลองดูฮะเรารู้จักหมอไว้ก็ดีนะฮะแล้วท่านจะอำนวยความสะดวกให้กับพวกเรา สำหรับพระเถระผู้ใหญ่ที่อาพาธ ท่านก็จะอำนวยความสะดวกขอทุน ให้อยู่ใน พระบรมราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระนางเจ้าจะไม่มีทุนใช่ไหมหมอสุรินทร์มีไหม มีอันนี้เราก็ รู้จักหมอว่าเยอะๆจะได้เป็นประโยชน์ต่อพวกเราเอาละครับตอนนี้ กิจกรรมจะดำเนินไปอย่างไร ก็จะเป็นหนึ่งจะมีการจุดธูปเทียนเปิดกรวยสักการะ แล้วพระเดชพระคุณเจ้ากรุงเทพมหานครจะปรารภ เรื่องราวต่างๆจากนั้นจะนำเจริญพุทธมนต์นะครับเดี๋ยวท่านรองเจ้ากรุงเทพมหานคร ท่านจะได้ นำสู่ภาคพิธีการนะครับขอขอบพระคุณทุกรูปนะครับ
กราบเรียนพระเดชพระคุณ หลวงพ่อเจ้าคุณพระพรหมดิลกเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร ประธานสงฆ์ ในพิธีเจริญพุทธมนต์ในวันนี้ ขอเจริญพรคณะญาติโยมทุกท่าน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรที่จะได้เข้าสู่พิธีในการ เจริญพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ อันดับแรกขอเจริญพร ตัวแทนของพระสงฆ์นิกรชาวไทยสองท่าน คือหนึ่งท่านศาสตราจารย์นายแพทย์ภานุพันธ์ทรงเจริญหัวหน้าภาควิชา ศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิกและกายภาพบำบัดคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ได้เป็นตัวแทนเปิดกรวยถวายราชสักการะ แด่พระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และขอเจริญพรรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุรินทร์ธนพิพัฒน์สิริ รองหัวหน้าภาควิชาศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิกและกายภาพบำบัดได้เป็นตัวแทน เปิดกรวยถวายราชสักการะ แด่พระบรมฉายาลักษณ์ของ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถขอเจริญพร วันนี้ขอกราบพระนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระพรหมดิลก เจ้าหน้ากรุงเทพมหานครได้เป็นประธานในการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนิมนต์และขอเจริญพรยืนทุกรูปคน